ปรากฏการณ์ธรรมชาติบนท้องฟ้ากรุงเทพมหานคร ในนาทีรับพระบรมราชโองการวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสิบหก เมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีที่รัฐสภาเกิดปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำหลังเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักกว่าหนึ่งชั่วโมง ทั้งนี้รุ้งกินน้ำเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่พบเห็นได้ในช่วงหลังฝนตกและมีแดดออกและยังสามารถพบได้บริเวณน้ำพุน้ำตกหรือละอองน้ำจากกระบอกฉีดน้ำรดต้นไม้ ซึ่งมักจะพบรุ้งกินน้ำในทิศทางตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์เสมอ โดยเกิดจากหลักการทางฟิสิกส์ที่เรียกว่าการหักเหและสะท้อนกลับหมดของแสงรุ้งกินน้ำเกิดขึ้นเมื่อแสงอาทิตย์ หรือแสงขาวตกกระทบเข้าไปในละอองน้ำที่ล่องลอยอยู่ในอากาศหลังฝนตกจะเกิดการหักเหและการสะท้อนลับหมดของแสงออกมาทำให้แสงสีทั้งเจ็ดสีของแสงขาวกระจายออกจากกัน